ก็โอเคครับ ก่อนอื่นก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนก่อนเลยนะครับ คลิปนี้ไม่แก่ครับ เจ็บหนักเลย ก็รถต้องออกไปเกี่ยวข้าวนะฮะ ฝาคอหรือหมด ทิ้งเลยครับ เดี๋ยวมากุพื้นล่างใหม่ คือเราไม่ต้องไปนั่น เราแปะทับไปได้เลยครับ เพราะผมตรงนั้นมันเคยทะลุมาแล้ว คอเดิมนะรถสิบกว่าปีแล้ว ปีห้าสอง ก็เดี๋ยวเราเอาเหล็กเดินทับไปบนนี้เลยครับ แล้วก็เชื่อมล็อกล็อกได้ไม่ทะลุใช้ยันลูกบวชเลยครับ คือไม่ต้องไปทำอะไรมันมากพิธีไง เราเปิดโล่งเนี้ยแล้วก็แผ่นทึบกุไปเลย แล้วก็เดี๋ยวฝาบนเอาเป็นเหล็กเอาจับน็อต ใส่ฉากยึดให้แน่นๆ เปลี่ยนบูทคอ เอ่อเปลี่ยนเสากลาง ไป แต่เดี๋ยว ไปดูเขาเกี่ยวข้าวก่อน แล้วก็เดี๋ยวค่อยกลับมาซ่อมรถ เดี๋ยวคลิปซ่อมรถก็จะทำคลิปให้ดูนะครับ เราเราไปดูเขาแค่ว่าเอ่อ ข้าวของเพื่อนต้อมเนี่ยกขแปดห้าครับ ไปดูว่าราคาเท่าไหร่ แล้วได้กี่เกียร์แล้วค่อยโทรถามเขา อาจจะอยู่ไม่จบ คลิปไม่จบงานนะ เพราะว่าผมต้องกลับมาทำรถต่อ
มันมาจากที่ไหนอะ
อืมถึงมาแล้วฮะ
มันมาจากไหน
ไม่รู้ ไอโอก็เป็นไปแล้ว
เออโยก็ไปเลย
เออ โอเป็นโควิด ไม่รู้ว่าเราผมจะรอดหรือเปล่า แต่เมื่อเช้าตรวจไม่โดน ไม่เจอ นี่ครับแปดห้าดูดีเหมือนกันนะเนี่ย กี่วันเนี่ยตายัน
ฮะ
เนี่ย
ตรงนี้ร้อยสิบวัน
ร้อยสิบพรุ่งนี้ แล้ววันนี้วันที่สามสิบเนี่ย
ฮะ
นัดไว้สามสิบอ่ะ
เออสามสิบไปเนี่ย น้ำปอที่หนึ่งแล้วไอ้หนู
โอ้โห
แล้ว แล้วเรื่องทำของกันแล้วเนี่ยเอาให้เสร็จอ่ะ
อ๋อ น้ำปล่อยไว
เออ
โอ้กลัวน้ำลง
บ้า
นี่ครับ เออ นี่ฮะ นานายัน ปีนี้คราวนี้ไม่โหลงนะฮะทำเหลืองพร้อมกันปกติทางขึ้นจะลื่นหน่อย ก็เขียวหน่อยนะฮะ ก็เขียวอะ รอที่สามสิบร้อยสิบวัน เนี่ย เขียวหน่อยแต่ก็ไม่น่าเกลียด คือก็ต้องเขียวครับ น้ำคลองจะมาคลองไฟฟ้าเขาจะสูบ ให้ทำชุดใหม่ครับ ก็เลยต้อง ลุย ที่ลุยชุดนี้คือเกี่ยวปุ๊บเขาอาจจะจุดไฟแล้วก็จะลงต่อเพื่อที่จะให้ทันเนี่ยชุดเนี้ยชุดที่จะทำเนี่ยครับ แล้วก็เดี๋ยวอีกประมาณ สามเดือนสี่เดือนเราก็จะมีงานแน่นอีก เพราะว่านาน้ำคลองเขาจะเกี่ยวไร่กัน อืมข้าวไหลครับคานุ ไหลโคตรดีครับ ข้าวระดับไร่ละเกียนเลยนะครับ แน่นตึ๊บ ไหวใหญ่เลยฮะ นะครับอุ้มแรก
อ๋อ พอได้
มาถึงก็เกี่ยวไม่เป็น
เจ็ดพัน หนึ่งร้อย
หือ
เจ็ดพันร้อย
เจ็ดพัน ไม่ค่อยหนักเนาะแต่ก็ไม่หนัก
ไม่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 ปุ๋ย
เนาะ
ไม่แข็งเหมือนของบอมอ่ะ
ไม่แข็ง
บอมมันหนักอ่ะ
ฮะ
ฮะ
ทำไมอ่ะ
กุญแจมันยังไงอ่ะ
กุญแจอยู่ที่ตัว อ๋อไปครับ ลุยเกี่ยวกันต่อฮะ เมื่อกี้นั่นนะเลี้ยวมอไซค์ไปซื้อก๋วยเตี๋ยว ไหวพอได้ครับ กระทงเต็มขึ้นมาแล้วนะครับ อ่ามีกระทงกลางครับล้มหน่อย ยิ่งลงล่างยิ่งดีฮะ ไหลครับ ตรงนี้โคตรดีเลยฮะ นี่ แน่นตึกเลย นู่นครับ ปิกอัพ ไปแล้ว แต่ผมผมว่าไม่ใช่แปดห้านะ หรือเขาจะกลายพันธุ์เข้าพอขยายมาหลายเข้าเพราะจับอย่างนี้น้ำหนักไม่ดีเนี่ยแล้วเพื่อนๆสังเกตดูใบใบเขาจะดูเลื้อยๆเลื้อยๆเนาะ ขึ้นดูตรงบนก็แปลกๆคุยกับน้าลืออยู่เมื่อกี้ไม่เหมือนของบอมเลยบอมเอากระปุกผมมา ผมตอนนั้นผมก็ขยายมาจากพันธุ์ขยายอีกทีหนึ่งอ่ะที่ผมทำกระปุกส่งเขาอ่ะ ก็ยังเหมือนลักษณะแต่นี่มันดูแบบพอขึ้นบนรถจะดูใบยาวๆเล็กยาวไปเรื่อยๆเนี่ย เป็นอยังงั้น แต่ก็ดีครับจะข้าวพันธุ์อะไรก็ช่าง แต่ไหลดี อ้าวคิดลือ ตอนลือก็เป็นเกียร์อย่างเงี้ยเนี่ย เนี่ย โครงเราก็ลงมาแล้ว เนี่ยครับเพื่อนๆมาดูตรงนี้นะครับ ใบปลายใบเขาจะเล็กๆๆๆแล้วที่มึงสังเกตได้ลักษณะเม็ดเขาก็จะคล้ายกันแต่ไม่ยัดนะ ไม่ยัดเหมือน เหมือนแปดห้าแปดห้าจีก็จะเม็ดซ้อนกว่านี้นะ แต่ก็ดี ได้อยู่ โอ้ดู ฝุ่นครับ เวรของกรรมเลยครับ ลมพัดมาทางนี้ ลมพัดไปหัวนานะฮะดูอะมาตามละอองฝุ่นเลยครับทีเรียกฟางข้าวข้าวที่กินขี้ตัวเอง โอ้โหเกี่ยวตามกันไม่ไหวเลยนะอย่างนั้น อ๋อตะลือถอยเกี่ยว ลำบาก โอ้โห <laughs> ไฟเข้าหน้าเข้าตา ดูฝุ่นครับ ขนาดรอยนี้ยังเข้าอ่ะนะ ความแรงของลมนะฮะ คาใจคาใจไอการคาใจ ไม่ใช่ครับเนี่ย ดูรวงเลย ดูใบดูลักษณะใบดูแล้วไม่ใช่ครับใบมันมันเล็กไปแล้วก็เรียวไปหรือจะเป็นนาหวานเข้า เนี่ยดูลักษณะของใบ จะเป็นข้าวอะไรนะเนี่ยเพื่อนๆ เนี่ย แต่ที่เกี่ยวเกี่ยวมาถ้าแปดห้าแท้ๆผมไม่ค่อยเห็นอะไรแบบเนี้ยไม่ไม่ใบไม่เขาไม่เป็นแบบนี้นะ อืม คาใจจริงๆเลย <laughs> ไหลจังเลย นี่อ๋อนี่อยู่ติดกับนาลุงเปลี่ยนที่ว่าลมๆนี่เห็นไหม ที่เคยลมอ่ะนี่นี่นี่ โอ้นู่นครับติดทางขึ้นกัน สุดโหด รถลากข้าวเรามาเลยฮะนู่นครับขาวๆไกลๆนี่ครับ ทั้งหมดสามอุ้มสี่อุ้มเต็มละ นู่นครับพี่พงขึ้นมาแล้วครับ อ่ะ อ๋อนันๆกลับมาแล้วไปซื้อก๋วยเตี๋ยวไก่มา เดี๋ยวถามพี่ คันนี้เขาไปขายมาคนแรก ลากไปมาแล้ว ราคาเท่าไหร่พี่
เจ็ดพันสี่
โอ้ เข็มสี่เลยเหรอ
ว่าเขาให้เจ็ดพันสาม
โอ้
ให้เขามองหน้าเจ้าของนึกว่าจะเอาเรียกเจ็ดพันห้าแต่ไปขอเจ็ดพันสี่ขอร้อย
เออ
ได้ขอเยอะๆเลยต้องสองร้อยได้อีกเมื่อกี้มันเขียวเกิน
เดี๋ยวดูเที่ยวนี้นะ
เนี่ยเยอะ
เสียพันเหรอ
เวลาสิบเก้าได้เจ็ดพันหก
อืม ราคาสูงสุดเท่าไหร่ตอนนี้
พัน กว่าถ้าเรียกเจ็ดพันหกเจ็ดพันเจ็ดแต่ถ้าไพบูลย์นั่นได้เจ็ดพันแปด
เจ็ดแปดเลยเหรอ
แต่ไม่ไหวข้าวหาเยอะเวลาช่าง
นี่ครับ เต็มมาแล้วฮะ ราคาดีอยู่ครับสูงสุดที่เจ็ดพันแปดแต่เดี๋ยวเราได้เจ็ดพันสี่มั้ง โอเคครับก็รู้ราคานะเดี๋ยวผมกลับ ไปทำรถต่อเพราะว่าอยู่ตลอดไม่ได้เดี๋ยวไม่เสร็จสักทีงานก็พอมีเรื่อยๆครับ เดี๋ยวก็จะย้ายกระบอกกระบอกมาไว้ข้างคงข้างคอด้วย อุ้ยงานอีกยาวครับอีกหลายวัน ทำคนเดียวด้วยลูกมือไม่มีครับอยู่ไม่ถ้าเกิดพวกคนนี้ออกเกี่ยวข้าวเขาก็ต้องออกนู่นเลยเขาจะเข้าไปช่วยเราเจียนิดหน่อยก็ เย็นๆเลยฮะ ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับประมาณนี้นะครับถ้าชอบนี้อย่าลืมกดไลค์นะครับกดติดตามสวัสดีช่องมาด้วยแล้วก็ยังไงเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคลิปนี้ ขออยู่แค่นี้นะครับ สำหรับข้าว เขาว่ากขแปดห้านะครับ โอเค